Keep it up. Keep up the good work. Way to go. Good going. I'm very proud of you. ประโยคเหล่านี้นะคะ เราสามารถใช้ในการที่เราจะชมหรือให้กำลังใจใครที่เขาทำอะไรดีอยู่แล้ว ให้ทำต่อไปนะคะคำแรกนะคะ Keep it up ลองพูดดูค่ะ Keep it up อ่าประโยคที่สองนะคะ Keep up the good work ลองพูดดูนะคะ Keep up the good work ประโยคนี้สมมติว่าใครเขาทำดีอยู่แล้ว แล้วเราอยากให้เขาทำต่อไปอะค่ะ ก็เลยบอกเขาว่า keep up the good work นะคะ หรือง่ายๆก็คือ good going เออดีแล้วนะทำต่อไปเลยทำไปเลยนะ good going ลองพูดดูค่ะอ่าหรือเราอยากบอกว่าหืมฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ ที่เธอทำแบบนี้ที่เธอทำดีนะคะ I'm very proud of you. Proud of ก็คือภูมิใจนะคะอ่าลองพูดดูนะคะ I'm very proud of you. เยี่ยมมากเลยค่ะ หรือง่ายๆเลยค่ะ Good job อ่าเรียนมาถึงตรงนี้แล้วทุกคน Good job ค่ะ I'm very proud of you. ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้า bye.